สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ผู้สอนครูวริศราติคำหรือครูโอเล่นะคะ ค่ะสำหรับบทนี้เราจะเรียนเรื่องเจ้าเนื้ออ่อนเอยค่ะสำหรับบทนี้เราจะมาอ่านเรื่องเจ้าเนื้อละมุน เจ้าเนื้อละมุนเอยเก็บดอกพิกุลบานเย็น เก็บมาร้อยกรอง ให้แม่ทองข้าเล่น เนื้อเย็นแม่คนเดียวเอยทบทวนอีกรอบนะคะ เจ้าเนื้อละมุนเอยเก็บดอกพิกุลบานเย็น เก็บมาร้อยกรอง ให้แม่ทองข้าเล่น เนื้อเย็นแม่คนเดียวเอยเด็กๆลองไปอ่านทบทวนซ้ำๆหลายๆรอบนะคะ ค่ะ บทต่อไปเจ้าเนื้ออ่อน เจ้าเนื้ออ่อนเอยอ้อนแม่จะกินนม แม่อุ้มเจ้าออกชม กินนมแล้วนอนเปลเอยอีกครั้งนะคะ เจ้าเนื้ออ่อนเอยอ้อนแม่จะกินนม แม่อุ้มเจ้าออกชม กินนมแล้วนอนเปลเอยเด็กๆทบทวนหลายๆรอบนะคะสำหรับการบ้านในครั้งนี้นะคะ ให้เด็กๆไปฝึกอ่านเรื่องเจ้าเนื้ออ่อนเอยในหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำแล้วอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ